สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้า วันนี้เรามาคุยเรื่องอย่าปล่อยให้ใจฝ่อ จากพระธรรมสดุดีบทที่ 42 ข้อที่ 5 ถึงข้อที่ 9
พระธรรมสดุดีบทที่ 42 ข้อ 5 ถึง 9 จิตใจของข้าพเจ้าเอ๋ย ไฉนเจ้าจึงฝ่ออยู่ ไฉนเจ้าจึงกระสับกระส่ายภายในข้าพเจ้า จงหวังใจในพระเจ้า เพราะข้าพเจ้าจะถวายสดุดีแด่พระองค์อีก ผู้ทรงเป็นความอุปถัมภ์และพระเจ้าของข้าพเจ้า จิตใจของข้าพระองค์ฝ่ออยู่ภายในข้าพระองค์ เพราะฉะนั้นข้าพระองค์จึงระลึกถึงพระองค์ ตั้งแต่แผ่นดินแห่งแม่น้ำจอร์แดน และแห่งภูเขาเฮอร์โมน ตั้งแต่เนินมิซา เมื่อเสียงน้ำแก่งตก ที่ลึกก็กู่เรียกที่ลึก บรรดาคลื่นและระลอกของพระองค์ ท่วมข้าพระองค์แล้ว กลางวันพระเจ้าทรงบัญชาความรักมั่นคงของพระองค์ และกลางคืน เพลงของพระองค์อยู่กับข้าพเจ้า เป็นคำอธิษฐานต่อพระเจ้าแห่งชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าทูลพระเจ้าพระศิลาของข้าพเจ้าว่า ไฉนพระองค์ทรงลืมข้าพระองค์เสีย ไฉนข้าพระองค์จึงต้องไปอย่างเป็นทุกข์ เพราะการบีบบังคับของศัตรู
จากพระธรรมสดุดีตอนนี้ผู้เขียนเน้นย้ำ คำคำหนึ่งที่เยอะมากคือว่า จิตใจของพระเจ้าเอ๋ย ไฉนเจ้าจึงฝ่ออยู่ นะ ตั้งคำถามกับตัวเองว่า ทำไมไฉนใจของเจ้าจึงฝ่ออยู่ นะแล้วเมื่อเราอ่านให้ครบถ้วนเราก็จะพบว่าผู้เขียนเราจะบอกว่า อย่าปล่อยให้ใจฝ่อ นะอย่าปล่อยให้ใจฝ่อเพราะว่าเมื่อเขาบอกว่าจิตใจของข้าพเจ้าเอ๋ย ไฉนเจ้าจึงฝ่ออยู่ ไฉนเจ้าจึงกระสับกระส่ายภายในข้าพเจ้าจงหวังใจในพระเจ้าเพราะข้าพเจ้าถวายสดุดีแด่พระองค์อีกผู้ทรงเป็นความอุปถัมภ์และพระเจ้าของข้าพเจ้า นะครับ อย่าปล่อยให้ใจฝ่อโดยการจงหวังใจในพระเจ้า คำว่าหวังใจในพระเจ้าไม่ได้แปลความว่าหวังลมแรง หวังว่าพระองค์จะช่วยเราแบบไหนเราไม่รู้แต่ผู้เขียนพูดชัดว่า อย่ากระสับกระส่ายอย่าใจฝ่อจงหวังใจในพระเจ้าเพราะ เราจะมีโอกาสได้ถวายสดุดีพระองค์อีกนั่นกำลังแปลความว่าโดยพระเจ้าเราจะมีโอกาสได้ยกย่องสรรเสริญพระเจ้า เหตุผลเพราะว่าพระองค์เป็นผู้อุปถัมภ์ นะและเป็นพระเจ้าของข้าพเจ้าอันนั้นคือสิ่งที่ผู้เขียนได้พูดชัดนะอยากจะหนุนใจพี่น้องได้มองเห็นว่าถ้าเรามีความใจรู้สึกว่าใจกำลังจะฝ่อไป นะ มันเหี่ยวแห้ง ท้อถอย หมดกำลังใจ นะใจฝ่อเนี่ยมันแปลความว่าใจตายนะ เมล็ดฝ่อใช่ไหมแสดงว่าไม่สามารถที่จะปลูกและก็มีชีวิตได้อีกต่อไป นะใจฝ่อก็ไม่แตกต่างอะไรกับหัวใจที่ตายแล้ว <coughs> นั้น สดุดีนี้บอกว่า <coughs> อย่าปล่อยให้ใจฝ่อ นะให้เรามีความหวังใจว่าเราจะมีโอกาสได้ยกย่องสรรเสริญพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้อุปถัมภ์เราพระองค์จะทรงช่วยเราและพระองค์ช่วยเราแบบไหนในข้อที่7ว่าเมื่อเสียงน้ำแก่งตกที่ลึกก็กูเรียกที่ลึก แล้วก็บรรดาคลื่นและระลอกของข้าพระองค์ท่วมข้าพระองค์แล้ว กลางวันพระเจ้าทรงบัญชาความรักมั่นคงของพระองค์และกลางคืนเพลงของพระองค์อยู่กับข้าพเจ้าเป็นคำอธิษฐานต่อกับพระเจ้าแห่งชีวิตของข้าพเจ้า ผู้เขียนได้บอกว่า เมื่อเราหวังใจในพระเจ้า เราจะสัมผัสได้กับการทรงสถิตอยู่ของพระองค์ นะการสำแดงของพระองค์เสียงน้ำตก เสียงน้ำแก่งตกที่ลึกก็กูเรียกที่ลึกพระเจ้าเป็นพระวิญญาณ และพระวิญญาณพระเจ้าอยู่ในเรา พระองค์จะให้พระวิญญาณเจ้าเข้ามาสัมผัสกับวิญญาณของพระองค์ในชีวิตของเราทำให้เรามีกำลังใจขึ้นทำให้เราอธิษฐานกับพระองค์ด้วยความหวังใจนะคำอธิษฐานต่อพระเจ้าแห่งชีวิตของข้าพเจ้าเป็นคำอธิษฐานของพระเจ้านั่นคือผู้เขียนพูดชัดว่าเขาอธิษฐานพระเจ้าด้วยความหวังใจว่าพระเจ้าองค์นี้พร้อมที่จะช่วยเขาวางใจเขาโดยเหตุผลนี้เขาจะพูดต่อว่าข้าพเจ้าจึงทูลกับพระเจ้านะข้าพเจ้าทูลพระเจ้าพระศิลาข้าพเจ้า นะนอกจากเป็นความอุปถัมภ์แล้วยังพูดถึงว่าความเป็นพระศิลาของพระเจ้าความเป็นหลักความเป็นความแข็งแกร่งนะความที่สามารถยึดเหนี่ยวได้ และพร้อมจะเป็นป้อมปราการในการปกป้องเราได้ ไม่ว่าปรปักษ์จะเยาะเย้ยจะถากถางแบบไหนจะอะไรก็ตามแต่ถ้าเรามั่นใจในพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดของเราพระเจ้าผู้เป็นศิลาของเราพระเจ้าผู้เป็นป้อมปราการของเราพระเจ้าผู้พร้อมในการจะอยู่กับเราไม่ทอดทิ้งเราไปไหนและพระเจ้าองค์นี้ยิ่งใหญ่มากหลายคนในเวลาที่เราเจอปัญหาทุกข์ยากลำบากคนอาจจะเยาะเย้ยถากถางเราว่าไหนพระเจ้าอยู่ไหน พระเจ้าของ คุณเก่งจริงอยู่ไหน นะฮะพระเจ้าของคุณที่บอกว่าสามารถช่วยคุณได้อยู่ไหนหรือบางครั้งบางคราเมื่อเรามีความทุกข์ยากลำบากเราไปขอความช่วยเหลือใครนะฮะเขาอาจจะย้อนถามว่าถ้าพระเจ้าคุณเก่งจริงก็ปล่อยพระเจ้าคุณก็ให้พระเจ้าคุณช่วยดิมาขอความช่วยเหลือทำไมบางครั้งเขาพูดกับเราแบบนี้ก็โอเค นะฮะเขาก็พูดถูก เรามาหาพระเจ้าครับ มาหาพระเจ้า มาขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า ถ้าเราเชื่อว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งความอุปถัมภ์นะฮะพระเจ้าของเราเป็นพระศิลาที่เป็นที่สามารถยึดมั่นได้พระเจ้าของเราเป็นป้อมปราการที่เราพร้อมจะเข้าไปอยู่อาศัยได้พระเจ้าของเราพร้อมในการจะเข้ามามีส่วนในชีวิตของเรา โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ที่สัมผัสกับวิญญาณจิตของเราซึ่งเป็นพระวิญญาณของพระเจ้าพี่น้องที่รักครับหนุนใจนะครับไม่ว่าท่านเป็นใครก็ตามแต่นะเมื่อเป็นคริสเตียนหรือไม่เป็นคริสเตียนผมอยากจะบอกว่าเราเกิดมาจากพระเจ้า และพระวิญญาณพระเจ้าอยู่ในเรา เมื่อเราต้องการความช่วยเหลือจากพระองค์ พระวิญญาณพระเจ้าจะทรงสัมผัสกับจิตวิญญาณของเรา และทรงโปรดเล้าลมใจเราให้กำลังใจเราและทรงโปรดนำเราและพร้อมจะร่วมงานไปกับเรา พร้อมจะช่วยเหลือเราในสิ่งที่เราเป็นในสิ่งที่เราทำนะครับนั่นก็หนุนใจนะครับเรื่องการติดตามพระเจ้า เราคงไม่ติดตามพระเจ้าแบบ เหมือนคนอื่นคือว่าเมื่ออธิษฐานเสร็จแล้วเราก็นั่งรอ แต่ว่าเมื่อเราอธิษฐานสิ่งใดเราจงมั่นใจว่าพระเจ้าอยู่กับเราให้ทำสิ่งนั้น เมื่อเราทำสิ่งนั้นเราจะผ่านพ้นไปเมื่อมีศัตรู เผชิญหน้าศัตรูให้เราที่จะพึ่งพาพระเจ้าโดยการเดินหน้า ต่อไปนะต่อสู้ต่อไปนะอย่าท้อถอยอย่าถอยหลังอย่ากลับหลังเพราะเรารู้ว่าพระเจ้าจะทรงโปรดช่วยเรา นะครับนั่นก็คือหนุนใจนะครับอย่าปล่อยให้ใจฝ่อเพราะว่าเรามีพระเจ้าเป็นผู้อุปถัมภ์ของเราเรามีพระเจ้าเป็นพระศิลาของเราเรามีพระเจ้าเป็นป้อมปราการของเราและเรามีพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ซึ่งอยู่ในชีวิตเราและพร้อมช่วยเหลือเราทุกเวลาร่วมใจฐานครับพระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ที่พระเจ้านำพากุณาประทานสันติสุขในทั้งหลายและให้ความไว้วางใจว่าพระเจ้าเป็นองค์อุปถัมภ์ที่แท้จริงจึงขอบคุณในความรักของพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ใจของท่านยังฝ่ออยู่หรือไม่ เพราะเหตุใด
ข้อคิดประจำนี้นะครับ จงเชื่อมั่นในพระเจ้าและจิตใจของท่านจะเปี่ยมไปด้วยความหวัง
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL Live และสามารถสนับสนุนพันธกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ